นั่งเล่าเรื่อง Light Head หรือเปรตหัวหลอดไฟที่เรารู้จักกันนั้น ในตอนนี้มีคนถ่ายคลิปวิดีโอที่ถ่ายติดมันได้แล้ว หลังจากที่ผมได้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับมันเมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็ถ้าใครอยากจะฟังแบบละเอียดละเอียด ก็สามารถกดปุ่มตัว i ด้านมุมขวาบนได้เลย แต่ถ้าใครยังไม่อยากกลับไปดู เดี๋ยวผมจะอธิบายไว้สั้นๆ Light Head นั้นก็เป็นสิ่งมีชีวิตประเภทเดียวกับ Siren Head และก็เปรตหัวร้อนนะครับ หัวของมันนั้นจะมีลักษณะเหมือนกับหลอดไฟ และเสียงของมันก็จะเหมือนกับเสียงหลอดไฟที่ขาดดังแป๊บแป๊บ ให้เรานึกถึงตอนที่เรากดเปิดไฟแล้วไฟมันกระพริบอะนะครับ เสียงก็จะเป็นประมาณนั้น และเขาก็ยังเล่ากันต่อๆกันมาอีกว่า เปรตหัวหลอดไฟนั้นสามารถสืบพันธุ์ ผสมพันธุ์ และมีลูกได้นั่นเอง โดยที่จะมีตัวเมียและตัวผู้ เขาบอกว่าตัวเมียจะดุร้ายกว่าตัวผู้ และเขาก็ยังบอกอีกว่าในการที่มันล่าคน มันจะใช้เทคนิคเดียวกับกองไฟที่แมงเม่าจะบินเข้าไปอะนะครับ มันก็จะไปเป็นเสาไฟในถนนที่มืดมิด เพื่อที่จะให้คนวิ่งเข้าหาเสาไฟ และมันก็จับกินเพื่อเป็นพลังงานหล่อเลี้ยงมันต่อไป ตรงนี้ก็ยังไม่มีใครทราบได้แน่ชัดว่ามันกินคนเพื่อที่จะหล่อเลี้ยงพลังงานบนหัวของมัน หรือว่าเพราะอะไร แต่เมื่อไม่นานมานี้นะครับ ก็ได้มีคนถ่ายคลิปวิดีโอของมันเอาไว้ได้ ผมเลยรีบทำคลิปวิดีโอนี้เพื่อที่จะลง เพื่อที่จะเป็นข่าวสารใหม่ๆ เพราะว่าเราติดตามสถานการณ์ของสิ่งมีชีวิตประหลาดแทบจะทุกสิ่งมีชีวิตบนโลกนะครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดเกี่ยวกับข่าวสารแปลกๆ ข่าวสารน่ากลัวน่ากลัวแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยนะครับ โอเค อยากจะให้ทุกท่านไปลองชมคลิปวิดีโอที่เขาถ่ายติด Light Head กันแล้ว เดี๋ยวไปลองรับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
Am I seriously the only one hearing?
ก็จบกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านผู้ชมได้ดูคลิปวิดีโอดังกล่าวแล้ว ท่านผู้ชมคิดว่ามันเป็นอย่างไร เป็นการตัดต่อ หรือว่าเป็นของจริง หรือว่ามันคืออะไร ก็ลองคอมเมนต์แลกความคิดเห็นกันที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้นะครับ หรือว่าถ้าใครอยากจะรู้จักมันมากยิ่งขึ้น ก็อย่าลืมกลับไปดูคลิปเก่าๆ เพราะว่าผมได้ทำอย่างละเอียดไว้แล้ว ก็กดที่ปุ่มตัว i ได้เลยนะครับ ก็คลิปวิดีโอหน้านั่งเล่าเรื่องจะทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวอะไร ก็กดติดตามไว้เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ หรืออยากให้ผมทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตัวอะไร ก็ลองคอมเมนต์บอกผมไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับนั่งเล่าเรื่องด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ